สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อร่อยเฉยจะพาทำไส้กรอกอีสานสูตรไม่งอไส้วัตถุดิบก็มีไม่เยอะไปเริ่มกันเลยจ้าเริ่มจากการตำกระเทียมให้ละเอียดจากนั้นก็เอาหมู แล้วก็ข้าวสวยใส่ลงไปตามด้วยผงปรุงรสหมูเกลือป่นคลุกเคล้าให้เข้ากันถ้าไม่เข้ากันก็ใช้มือขยำเลยจ้า จากนั้นก็เอา แผ่นแป้งเวียดนามมาเตรียมไว้ แล้วก็เอาไปแช่น้ำพอเริ่มนิ่มก็เอามาห่อได้เลยจ้า ปั้นหมูเป็นก้อนพอดีคำจากนั้นก็เอาแป้งเวียดนามมาห่อให้เหมือนไส้กรอกแบบนี้ห่อให้ดูอีกรอบนึงจ้าจะได้แบบนี้ พอห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไส้กรอกที่เราทำไว้เนี่ยไปตากแดด 1-2 วันหรือจนกว่าจะเปรี้ยวจากนั้นก็เอามาย่างหรือทอดก็ได้จ้าถ้าทอดใช้ไฟอ่อนข้างนอกจะกรอบส่วนวันนี้เราย่างกับกระทะก็อร่อยไม่แพ้กันย่างใช้ไฟอ่อนๆจนกว่าจะสุก ก็จะได้ไส้กรอกอีสานที่รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวกำลังดี จากนั้นก็เตรียมทิ้งพริกสดไว้กินกับไส้กรอกอีสานหั่นแบบนี้แล้วก็จัดใส่จาน ตามด้วยผักแหนมนั่นก็คือพริกแล้วก็ขิงอ่อนนั่นเอง ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้าสำหรับไส้กรอกอีสานไม่งอไส้รสชาติเปรี้ยวกำลังดีลองไปทำดูนะจ๊ะอร่อยเฉย